รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สระว่ายน้ำที่นี่ก็จะแบบเป็นจุดเด่นเนาะเพราะเขาเคลมว่าเป็นสระที่แบบเป็นหนึ่งในสระที่ใหญ่ที่สุดในแถบภาคใต้ คือสระเนี่ยเป็นสี่สระซ้อนกันลดหลั่นกันลงมาอย่างนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ คอนเซปต์คร่าวๆของที่นี่เนาะเขาจะเป็นแบบผสมผสานระหว่างบ้านแบบ Nordic style ผสมกับความเป็นบ้านของคนเกาะพะงันเอง ถ้าปกติคือเป็นจุดชมวิวที่สวยเนาะ
สวยมากยิ่งสวยถ้าอากาศดี
ใช่ ไม่ได้มาเกาะพะงันพักใหญ่ๆแล้วค่ะ อันนี้ฤกษ์งามยามดีโอกาสดีดีกว่า เพราะว่าเรามาที่สมุยเนาะก็เลยนั่งเรือมาอีกประมาณครึ่งชั่วโมง ก็มาถึงที่เกาะพะงันค่ะ ก็เดี๋ยววันนี้ตาม Awaycation มานะคะ เพราะว่ารีสอร์ทที่เราจะพามาเนี่ยบางคนอาจจะแบบอืมมีด้วยเหรอรีสอร์ทนี้อืมอยู่ตรงไหน แต่ถ้าเราแบบโฟกัสเข้าไป ซูมเข้าไปในแผนที่เกาะพะงันอยู่ตรงหาดริ้นนะคะ อันนี้คือ Vannee Golden Sands Hotel ค่ะ เดี๋ยววันนี้ตามมาเห็นไหมดูข้างหลังสิไฉไรไหมจ๊ะ ดูสีสันซะก่อนแบบว่า มันดูมีความสว่างไสวมาก มาค่ะวันนี้เราจะได้มาชมรีสอร์ทสวยๆนี้แน่นอน
ทิพยประกันภัย GoPro by Aqua Pro Thailand Oasis Spa Thailand สายการบินบางกอกแอร์เวย์ส Asia's Boutique Airline
โอ้โห ชิลมากเลยค่ะ นั่งมุมนี้ คือที่ Vannee เนี่ย ชื่อเขาบอกอยู่แล้วนะว่า Golden Sand หน้าหาดเนี่ยก็จะเป็นมีหาดที่เป็นหาดแบบ เวลามันโดนแดดมันจะออกแบบสีทองนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยระยิบระยิบระยิบอะไรอย่างเงี้ย ก็เรียกว่าเป็นโรงแรมที่มีหน้าหาด แต่ไอหน้าหาดข้างหน้านี่อาจจะต้องดูน้ำขึ้นน้ำน้ำลงเนอะถ้าใครจะลงทะเลอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าใดๆคือตรงนี้เนี่ยเรื่องทำเลคือดีมากๆ เพราะว่าเรานั่งเรือมาจากสมุยเนาะขึ้นที่ท่าเรือหาดริ้นควีนมาถึงตรงหาดซึ่งจะมาขึ้นที่หาดริ้นเลย ดังนั้นเนี่ยมันไม่ต้องเดินทางไกล สักประมาณไม่เกิน สิบ นาทีค่ะ จากท่าเรือก็จะมาถึงที่โรงแรมแล้ว เพราะฉะนั้นเรื่อง location ดีมาก แล้วจากโรงแรมจะเดินไปหาดริ้น จุดที่มีปาร์ตี้อะไรอย่างเงี้ยก็สะดวกมากใกล้มากค่ะ ไม่ได้ไม่ได้แบบโอ้โหอยู่ในพิกัดที่ต้องนั่งรถอะไรอย่างเงี้ยสามารถเดินเท้าไปได้ หรือใครมาแล้วอยากจะไปเที่ยวก็ได้เหมือนเดี๋ยวเราเนี่ยค่ะ เดี๋ยวถ่ายรายการเสร็จปุ๊บจะเดินโฉบไปสำรวจหน่อยว่าบรรยากาศคึกคักแค่ไหนอะไรยังไงเนาะสำหรับใครที่อยากมาเที่ยวที่นี่เนาะง่ายมากเลยค่ะ เหมือนเราเนี่ยบินกับบางกอกแอร์เวย์สมาที่สมุยเนาะก็สามารถบินมาถึงสมุยปุ๊บแล้วก็มาที่ท่าเรือได้ ซึ่งเขามีหลายท่าเรือมากเลยค่ะ จากสมุยมาที่พะงันน่ะเออแต่เราอะแนะนำท่าเรือหาดริ้นควีนหรือท่าเรือบางรัก ตรงนั้นน่ะ มันจะใกล้ใกล้กับสนามบินด้วย แล้วก็มาถึงปุ๊บเรือก็จะมาขึ้นที่แถวหาดริ้นเลย ไม่ไปขึ้นอีกท่าเรือนึงซึ่งไกลมากอาจจะต้องใช้เวลาเดินทาง แต่อันเนี้ยพอขึ้นที่หาดริ้นเลยเนี่ยรถของโรงแรมที่วันนีเนี่ยเขาจะสามารถไปรับที่ท่าเรือได้ ซึ่งมันก็จะทำให้สะดวกมากค่ะเนาะก็เดินทางง่ายๆอ่ะแต่ว่ามองเห็นข้างหลังเราเนาะจะเห็นว่านี่ไงที่เราเล่าให้ฟังว่าคอนเซปต์คร่าวๆของที่นี่เนาะเขาจะเป็นแบบผสมผสานระหว่างบ้านแบบ Nordic style ผสมกับความเป็นบ้านของคนเกาะพะงันเอง คือเอาความสองอย่างเนี้ยมาผสมผสานกันก็จะออกมาแบบที่เห็นนะคะ อันนี้ก็จะเป็นที่แรกค่ะที่จะเป็นแนวนี้ เหนืออื่นใดนะคะ หน้าหาดคือมีความเงียบสงบมาก ข้างๆเราเนี่ยนะคะ ก็จะมีคายักใสด้วย ดังนั้นเนี่ยถ้าคลื่นมันไม่แบบมีกระแสน้ำแรงจนเกินไปนี่ก็สามารถพายคายักใสลงไป enjoy view ไปแบบในในทะเลได้เลยค่ะ พูดถึงที่นี่นะ มีเก้าอี้ มีมุม มี hammock เนี่ย ตรงเนี้ย อย่างนี้ก็มี hammock มีมุมให้คนอ่ะนั่งแบบนั่งเล่นนั่งชิลเยอะมากเลย อย่างไอไอซุ้มแบบ จะเรียกว่าซุ้มดีไหมอะอย่างเงี้ย เหมือนรังนกอ่ะ เออ ที่แบบพวกรีสอร์ทชอบใช้เขาจะมีแบบนี้เยอะมาก ตั้งกระจายเนี่ยเรียงไปตรงสระว่ายน้ำแล้วสระว่ายน้ำที่นี่ก็จะแบบเป็นจุดเด่นเนาะ เพราะเขาเคลมว่าเป็นสระที่แบบเป็นหนึ่งในสระที่ใหญ่ที่สุดในแถบภาคใต้ คือสระเนี่ยเป็นสี่สระซ้อนกันลดหลั่นกันลงมาอย่างนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ก็นู่นกระจายไปถึงหน้าหาดเลย ดังนั้นเนี่ยในจำนวนห้องร้อยกว่าห้องแขกถ้าเต็มเนาะสองร้อยกว่าคนเนี่ยเราว่าเหลือเฟือเลยสำหรับสระแบบนี้ ดังนั้นสระจึงเป็นจุดเด่นของเขาอีกอย่างหนึ่งที่แบบถ่ายรูปออกมาแล้วแบบสวยยิ่งโดยเฉพาะถ้าถ่ายจากมุมสูงเนี่ยจะเห็นเลยว่าสระที่นี่สวยค่ะน่าลงอ่ะต่อให้คุณแบบไม่ชอบเล่นน้ำหรืออะไรอย่างเงี้ยเห็นสระที่นี่นะอากาศร้อนๆเนี่ยคุณจะอยากโดดลงไปเลย แต่ถ้าใครชอบถ่ายรูปเก้าอี้แบบนี้นะคะเต็มไปหมดเลยค่ะที่จะใช้ถ่ายได้นี่ hammock ตรงนี้ก็มีค่ะ ข้างหลังเรานี้ค่ะเห็นไหมได้ยินเสียงดนตรีคึกคักคึกคักเป็นบาร์นะคะ ซึ่งเวลาคนเล่นน้ำอะไรอย่างเงี้ยก็สามารถมานั่งชิลสั่งออเดอร์สั่ง drink จากบาร์นี้ได้เขาจัดการพื้นที่ส่วนต่างๆ ให้มีความรู้สึกว่าทุกพื้นที่มีน้ำอยู่หมดเลยเนี่ยอย่างเงี้ยน้ำน้ำน้ำรอบล้อมรอบดังนั้นเนี่ยเวลาคนเนาะอยู่กับน้ำมันจะมีความรู้สึกสดชื่นอะไรอย่างเงี้ยแล้วประกอบกับมีบาร์ตรงนี้ด้วยก็ยิ่งทำให้แบบว่าชิลใหญ่เลยค่ะ อีกมุมหนึ่งของโรงแรมค่ะ ที่นี่ก็เป็นคาเฟ่ของโรงแรมเนาะก็ตรงนี้เปิดตั้งแต่ สิบเอ็ดโมงถึงเที่ยงคืนนะคะเผื่อใครแบบว่าอยากจะหากาแฟสดกาแฟอร่อยๆแล้วก็ขนมพวกเบเกอรี่ต่างๆเนาะที่อยู่ในตู้นี้ก็สามารถมาใช้บริการได้ก็ไม่ต้องออกไปซื้อข้างนอกก็ได้ค่ะเพราะที่นี่เขาก็มีอยู่เหมือนกันซึ่งตรงนี้เนี่ยคาเฟ่นี่อยู่ในบริเวณของล็อบบี้ของโรงแรมเลย โอ้ โรงแรมนี้ไม่ธรรมดานะเนี่ย ดูจากจิมเนี่ยนะคะ ที่เขามีอุปกรณ์ต่างๆเนี่ยรู้เลยว่าแบบครบครันค่ะ เพราะว่าต่อให้เป็นโรงแรมระดับ สี่ ดาวเนาะ แต่อุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือสำหรับที่ให้แขกได้มาออกกำลังกายเนี่ยคือแบบเต็มมากๆ แล้วก็ใหม่ด้วยค่ะ ใกล้ๆกับล็อบบี้เลยค่ะ แล้วก็นอกจากจิมนะคะ เขาก็จะมีซาวน่าอยู่ข้างๆ ซาวน่า steam อะไรสักอย่างอยู่ตรงนี้ใกล้ๆเลย ตัวล็อบบี้เองเนี่ยก็เป็นแบบ open lobby ความที่อยู่ติดทะเลเนาะปล่อยให้ลมธรรมชาติเข้ามาเลย คือถ้าเปิดกระจกปุ๊บ ลมก็จะ flow เข้ามา ซึ่งแบบว่าเออมันก็จะเป็นอะไรที่ดีค่ะ mood แบบสบายๆดีอ่ะมันคนละ mood กับสมุยเนาะเออโรงแรมที่นี่มันจะมีความเกาะเหมือนแบบอยู่เกาะที่แท้จริงอะไรเงี้ย มาดูห้องของ Vannee กันเลยค่ะ ที่นี่เนี่ยเขามีอยู่ หนึ่งร้อยยี่สิบ กว่าห้องเนาะ สิบสอง room type ค่ะ มาดู room type แรกนี้เลย room type นี้นี่ก็จะเป็นตัวที่ห้องที่อยู่บนตึกเนาะเขาก็จะมีเป็นเป็นหลังเป็นวิลล่าใช่ไหมคะ แล้วก็มีที่แบบอยู่บนตึก อยู่บนตึกจุดเด่นก็จะเห็นวิวเลยค่ะอ่ะ แต่ว่าเปิดประตูเข้ามาปุ๊บ space เขาเยอะนะ พูดก่อนเลย space เขาค่อนข้างเยอะ เข้ามาตรงนี้จะเป็นโซนเหมือนห้องนั่งเล่นก่อน โทนของเฟอร์นิเจอร์ของห้องก็จะเป็นสีนี้ค่ะ เป็นสีแบบ earth earth แต่เหนืออื่นใดมาถึงเขาจะมีเป็นแบบ welcome เป็น fruit basket อะไรอย่างเงี้ยเนาะใส่ผลไม้มาอ่ะมาดูมุมอื่นกันบ้างดีกว่าค่ะ บอกแล้ว space เขาเยอะและเฟอร์นิเจอร์ของตกแต่งโต๊ะเต๊ะตู้ส่วนใหญ่เป็นไม้เลยค่ะ บอกแล้วว่าเขาเป็นสีแนวสี earth แบบนี้ ดังนั้นไม้จะเป็นองค์ประกอบหลักของที่นี่เนาะที่ที่เขา built-in เข้าไป อันนี้เขาก็จะฝังไปเลย ซึ่งเป็นชั้นๆอย่างนี้ก็ดีเนาะแบบวางของวางของบางคนมาอยู่หลายวันนะอ่ะอันนี้เป็นตู้ที่แบบว่าใส่เสื้อผ้านะคะ ก็มี safety box อ๋ออ่าไอ้ bathrobe อยู่ฝั่งนี้ bathrobe ก็จะมี bathrobe ให้นะคะ มีร่ม มี bathrobe แล้วก็ slipper ก็จะเป็นเข้ากับ bathrobe เลย จะเป็นสีแบบออกสีน้ำเงินน้ำเงินนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตู้เย็นก็มีเนาะตรงนี้เผื่อใครซื้ออะไรเย็นๆมาแช่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็อย่างที่บอกไปเฟอร์นิเจอร์ส่วนใหญ่เป็นไม้ รวมถึงโต๊ะตรงนี้ด้วย ซึ่งเป็นโต๊ะที่แบบจะนั่งทำงานก็ได้ จะนั่งชิลหรือเขียนหรืออ่านอะไรก็ได้ เพราะว่าตรงนี้ก็จะมีเครื่องทำกาแฟให้ด้วย แล้วก็มีกาต้มน้ำให้ ส่วนเครื่องทำกาแฟเขามีเนี่ยเขาก็ต้องมีแคปซูลให้ด้วยเนาะไม่ใช่แบบนี่เขาก็จะมีให้เป็นแคปซูลของกาแฟ ซึ่งก็จะวางไว้ให้บนนี้เลย แต่ที่เป็นจุดเด่นดึงดึงดูดสายตาก็น่าจะเป็นอันนี้ค่ะแต่ว่ามันสี earth นะแต่ว่า ความที่พอมันของอะไรที่มันชิ้นใหญ่ๆมันจะตู้มไงเออมันจะตู้มแล้วมันก็จะแบบเอออันนี้เป็นเหมือนแบบเสื่อที่อยู่หน้าเตียงซึ่งเขาก็จะตกแต่งแนวแบบ tropical นิดนึงเนอะอันนี้มีความแบบบนเตียงนะอันนี้มาโซนเมื่อกี้ living room ใช่ไหมคะอันนี้เป็นโซนห้องนอนแล้วแต่ว่าไม่ได้มีอะไรกั้นนะก็คือเป็นแบบเป็นแบบพัดพาร์ทเป็นส่วนๆแค่นั้นเองเตียงค่อนข้างใหญ่ค่ะสำหรับคนที่แบบว่ากังวลเอ๊ะจะ king จะ queen อะไรอย่างงี้อันนี้เตียง king ใหญ่ๆเลยก่อนจะไปดูวิวสวยๆดูห้องน้ำกันก่อนดีกว่าค่ะที่นี่เนี่ยห้องน้ำเขาจะเป็นแบบเขาไม่มีประตูเขาจะใช้เป็นอย่างนี้เอาเป็นม่าน นี่ซึ่งจะเข้าห้องน้ำจะอาบน้ำจะอะไรก็สามารถรูดม่านได้นะคะ space นี่กว้างเลยนะคะสำหรับห้องน้ำบอกก่อนก็คือเขาก็จะมีห้องอาบน้ำตรงนี้ใช่ไหมคะมีห้องน้ำมี sink แล้วก็ bathtub ค่ะอยู่ทางฝั่งนี้ตรง bathtub ก็จะมีอีก shower หนึ่งอีกเผื่อใครจะชอบอาบน้ำฝั่ง bathtub ก็จะมี shower ตรงนู้นให้อีกนะคะ amenity มีพร้อมทุกอย่างค่ะแปรงสีฟันเขาก็จะมีครบของเขาเนาะเผื่อแบบบางคนจะแบบไม่ได้เตรียมมาถ้าพูดถึงอ่ะเขาไม่ได้แบบเป็นโรงแรม chain โรงแรมใหญ่เนาะแต่มีให้ครบแบบนี้นี่ถือว่า เราว่าโอเคห้องนี้เนี่ยจุดเด่นอยู่ที่เรานอนจากบนเตียงเนาะเราสามารถ take view ของแบบทะเลได้เลยแบบตื่นมาปุ๊บบิดซ้าย ทะเลและสระน้ำอยู่ข้างหน้าเลยก็มาค่ะอ่าเปิดออกมาค่ะเดินออกมานอกระเบียงก็จะเห็นสระว่ายน้ำคือห้องที่อยู่บนตึกเนี้ยจะเห็นวิวสระว่ายน้ำแล้วก็วิวทะเลด้วยเลยนอกจากระเบียงเมื่อกี้ที่เดินออกจากเตียงลุกจากเตียงแล้วออกไปเลยก็จะมีมุมนี้ค่ะซึ่งเป็นมุมที่เป็นระเบียงห้องนั่งเล่นเนาะเดินออกมาจากตรงนี้ปุ๊บก็มานั่งชิลตรงนี้ได้เลยเผื่อเช้าๆใครจะมานั่งแบบจิบกาแฟทำกาแฟมาแล้วก็นั่งชิลไปอะไรไปอะไรอย่างนี้ อ่ามาดูอีกห้องหนึ่งโอ้โหอันนี้ก็น่าพักมากเมื่อกี้ห้องอยู่บนตึกใช่ปะอันนี้เนี่ยอยู่ติดทะเลเลยก็จะเป็นบ้านนะเป็นเป็นบ้านสองชั้นอันนี้เป็นวิวชั้นบนซึ่งมันเลิศอ่ะเข้าใจป่ะยืนอยู่แล้วเราที่นี่เนี่ยเขาทำหน้าต่างใสหมดเลยไงกระจกใสหมดดังนั้นเนี่ยถ้าเราเปิดม่านปุ๊บเราจะเห็นแบบวิวทะเลคือแบบเป็นห้องที่จ่ายเงินมาเพื่อค่าวิวเอาอย่างงี้มีต้นมะพร้าวมีเอ่อทะเลเกาะสมุยอยู่ข้างหน้าสระว่ายน้ำอยู่ด้านนี้อ่าซึ่งเปิดเข้ามานะคะห้องนี้ก็จะเห็นนี้เลยฝั่งนี้ก็จะเป็นมุมรับแขกนะคะมุมนั่งชิลอยากจะอ่านหนังสืออยากจะนั่งชมวิวจิบกาแฟอะไรก็ได้และข้อสำคัญวิว sunset นะจ๊ะนั่งตรงนี้นะจ๊ะเย็นๆไม่ต้องไปบ้านอื่นเลยจ้ะนี่วิว sunset ตรงนี้เลยเนาะก็จะมี super bean bag มันใหญ่มากแต่มันนั่งสบายมากเลยตอนแรกฉันก็ ไม่ค่อยชอบไม่ค่อยชอบขี้หน้าแต่ว่าพอพอเอนหลังไปปุ๊บรู้สึกว่า เฮ้ย เออว่ะอันนี้ดีว่ะอะไรเงี้ยอ่ะมาดูกันค่ะ จุดเด่นอีกอย่างหนึ่งของห้องนี้นอกจากมองเห็นวิวรอบด้านนะคะ ใครชอบเสพวิวสวยๆ คุณต้องเลือกห้องนี้เนาะอ่ะแต่ว่า space เป็นอีกจุดเด่นหนึ่งที่กว้างมาก แล้วอย่างที่บอกไปนะคะ ที่นี่ใช้ไม้เป็นองค์ประกอบหลักเนาะเขาผสมผสานกันระหว่างแบบเขาเรียกอะไรนะ Nordic style กับเกาะพะงันสไตล์ซึ่งก็จะผสมผสานกัน ดังนั้นเฟอร์นิเจอร์ทุกอย่างก็จะเป็นไม้ ห้องแบบนี้ก็จะมี coffee machine เหมือนกันเนาะนี่นะคะ แล้วก็แคปซูลอะไรต่างๆ นี่เขาจะใส่ไว้ให้ในนี้เลย เพราะฉะนั้นมีให้ครบทุกอย่าง ตู้เย็นอยู่ตรงนี้ อันนี้สำหรับใครที่จะลงไปเล่นน้ำในสระเนาะเขาก็จะมีผ้าเช็ดตัวสำหรับลงสระให้อะไรอย่างนี้ก็หอบจากห้องไปเลย ฝั่งนี้ค่ะเหมือนห้องเมื่อกี้เลยก็คือข้างหน้าจะเป็นเสื่อชิ้นใหญ่ เราชอบเสื่อนี้เดี๋ยวต้องไปถามแล้วว่าเขาขายที่ไหนมีความรู้สึกว่าดีจังเลยอ่ะจริงๆนะชอบจริงๆอันนี้เดี๋ยวจะไป หาดูอ่ะแต่ไอ้ที่ กว้างมากกว้างมากคือห้องน้ำคือ space อะที่นี่ไม่ห่วง space เลยอะเป็นวิลล่าที่แบบบางที่เนี่ยห้องน้ำต้องเบียดตัวเข้าใช่ไหมอันนี้คือแบบว่านอนกลิ้งไปเลยกลิ้งสามตลบอะไรอย่างนี้เข้ามาก็จะมี bathtub ด้วยนะคะเป็น bathtub ที่สามารถเปิดหน้าต่างเพื่อออกไปดูวิวได้เนาะแช่ตัวไปดูวิวแล้วก็มี shower ข้อดีของที่นี่คือ bathtub เนี่ยปกติจะเป็นแค่ shower ที่หยิบออกมาแล้วก็ shower แต่ที่เนี่ยทำ shower ขึ้นไปข้างบนเพื่อให้ใครจะ shower จากใน bathtub ก็ได้อะไรเงี้ยซึ่งอันนี้ก็เป็นจุดดีอย่างหนึ่งอันนี้เป็นสอง room type นะคะที่พาทุกคนมาดูแต่อย่างที่บอกไปที่นี่มี สิบสอง room type ถ้าอยากรู้ว่าแบบไหนที่เหมาะกับคุณอะไรอย่างงี้ก็ลองคลิกเข้าไปดูในเว็บไซต์ของเขาก็ได้ค่ะที่ Vannee Golden Sands Hotel นะคะ นี่เมื่อกี้ถามน้องเขาแล้วน้องที่วันวันนี้เนี่ยว่าถ้าจะไปหาดลิ้นเดินกี่นาทีจากโรงแรมเขาบอกเดินไม่เกินสิบนาทีอ่าเพราะว่าที่เราอยู่เนี่ยคือหาดลิ้นในที่เราจะที่เขาจัดงานปาร์ตี้เนี่ยคือลิ้นนอกซึ่งใช้เวลาเดินไม่เกินสิบนาทีเนาะโอเค ลิ้นในอันนี้ใช่ไหมแล้วร้อนในอ่ะ ร้อนในในปากสู้อ่ะ อีกสองคืนก่อนเถอะตรงนี้จะไม่มีที่ยืนเราดูไว้ก่อนเรามาสนุกล่วงหน้า <laughs> ในเวลาที่ไม่มีใคร มาเช็คของก่อนไงว่าเรามาสองคืนก่อนที่จะฟูลมูน ก็พบว่า ทั้งหาดเป็นของเราร้านอาหารเปิดร้านอาหารทุกร้านเปิดอยู่แล้วเนอะเพราะว่าทุกร้านก็จะเป็นช่วงที่ทำมาหากินของเขาอะไรอย่างเงี้ย แต่เดี๋ยวมาดูคืนที่แบบฟูลมูนแต่จริงๆเขาบอกว่าหนึ่งคืนก่อนฟูลมูนเนี่ยก็เริ่มคึกคักเพราะวันนี้วันที่เรามาเนี่ยนักท่องเที่ยวมากันเยอะแล้วนะนั่งเรือมาพร้อมเราอะแต่ไปดูเวิร์กนู้นก่อนเวิร์กนู้นแลดูคึกคักหน่อย พูดถึงสะอาดกว่าที่คิดอะคือตอนแรกคิดว่าแบบเพราะคนเยอะแต่ไม่แน่ต้องมาดูเช้า รุ่งเช้าของวันที่ full moon เสร็จอะไรอย่างเงี้ย ทั้งหาดก็คงจะแบบ นิดนึงนะ นี่ไง เป็นย่านหย่อมย่านของกินจะอยู่หนึ่งบล็อก หลังจากหน้าหาดเดินมาหนึ่งบล็อก มันก็จะเป็นย่านอาหารการกินก๋วยเตี๋ยวอาหารทุกชาติเลยอยู่เวิ้งนี้
ประกันชั้นหนึ่งทิป Up to Mile จากทิพยประกันภัย จ่ายตามระยะไมล์จริงแค่ไหนแค่นั้น เติมได้ทบได้สบายๆแบบ Up to you ทิป Up to Mile เริ่มต้น สี่พันเก้าร้อย บาทต่อปี โทรเลย หนึ่งเจ็ดสามหก หรือ ทิปอินชัวร์ ดอท คอม หรือตัวแทนนายหน้าทิพยประกันภัย เงื่อนไขเป็นไปตามกรมธรรม์กำหนด ผู้ซื้อควรศึกษาข้อมูลก่อนทำประกันทุกครั้ง ทอล์คเรื่องเที่ยวกับกาญจนาหงษ์ทอง ร่วมกับทัวร์เอื้องหลวง ชวนออกเดินทางไปท่องเที่ยวด้วยกันกับทริปสุดพิเศษตลอดทั้งปี ตุลาคม ตื่นตาตื่นใจไปกับใบไม้เปลี่ยนสีที่โดโลไมต์ประเทศอิตาลี เที่ยวชมเมืองเจ้าเสน่ห์อย่างเวนิส และปิดท้ายด้วยการช้อปปิ้งกันที่มิลาน สอบถามเพิ่มเติมได้ที่ ศูนย์ เก้า ห้า ห้า สี่ ห้า หนึ่ง หนึ่ง เก้า สี่ หรือ แอดไลน์ อาร์ โอ เอช ดอท ที จี ทอล์คเรื่องเที่ยวกับกาญจนาหงษ์ทอง ร่วมกับ Always Vacation บริษัทผู้ชำนาญการเส้นทางนิวซีแลนด์ ชวนคุณไปสัมผัสนิวซีแลนด์ในช่วงฤดูใบไม้ผลิ ช่วงเดือนกันยายน อากาศกำลังสบาย เจาะลึกเกาะใต้แบบเต็มอิ่ม สอบถามเพิ่มเติมได้ที่ ศูนย์ แปด ห้า หนึ่ง สี่ เก้า สาม เก้า สี่ หนึ่ง ทอล์คเรื่องเที่ยวกับกาญจนาหงษ์ทอง ร่วมกับ Go Together Travel ชวนคุณออกเดินทางไปท่องเที่ยวด้วยกัน สิงหาคมไปดูสัตว์นับล้านตัวในฤดูกาลสัตว์อพยพที่เคนยาและแทนซาเนีย ตื่นตาตื่นใจไปกับสัตว์นานาชนิด รวมถึงตามล่าหา Big Five ด้วยกัน ตุลาคมไปชมใบไม้เปลี่ยนสีที่แคนาดาด้วยกัน ปิดท้ายเดือนพฤศจิกายน บินไกลไปเม็กซิโกและคิวบา สองประเทศสุด exotic ในแถบทะเลแคริบเบียน สอบถามเพิ่มเติมได้ที่ ศูนย์ แปด สี่ สาม หนึ่ง หก หก หนึ่ง สาม สอง หรือ แอดไลน์ Go Together Travel
สวัสดีครับอา
อ่ะสวัสดีครับ
อะไรทำให้คุณอาดูมีความสุขขนาดนี้ครับ
เอ๊ะ ใครเขาบอกกันอะ
อาหนิงใส่ใจตัวเอง ทานอาหารหลากหลายครบห้าหมู่ ออกกำลังกาย และกินไบโอซินจ้า
โห คืออะไรครับอา
รู้จัก
ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารไบโอซิน
ไหมล่ะ
คุ้นๆครับอา
ไบโอซินนั้นประกอบไปด้วยจุลินทรีย์หลายชนิด
ของดีๆแบบเนี้ย import มาจากไหนครับอา
โอ้ย อิมพง import อะไรกันครับ ของคนไทยทำเองนี่แหละครับ
ของอันหนิงครับ
ขอบคุณมากครับ ไบโอซินหนึ่งแคปซูลทานได้ทุกเพศครับ
อย่างเนี้ยผมต้องเริ่มแล้วครับอา
เริ่มเลยครับ
ฟังอันนี้แล้วก็อยากจะมีสุขภาพดีตามค่ะ ก็เลยนี่เลยลองกินไบโอซินมาสักพักแล้วค่ะ แล้วก็รู้เลยว่า เออลำไส้มันค่อยๆดีขึ้นเรื่อยๆ คนที่มีปัญหาพวกท้องผูกท้องอืด เป็นสิวอะไรอย่างเงี้ยเนาะภูมิคุ้มกันไม่ค่อยดี ตัวนี้นี่ช่วยได้มากเลย เพราะว่ามันมีการทำงานของพรีไบโอติกแล้วก็โปรไบโอติก สิบห้า สายพันธุ์ ซึ่งมันเหมือนนักรบที่แข็งแกร่งมาก มันจะค่อยดีขึ้นเรื่อยๆค่ะ แล้วก็ท้องไส้นี่ก็จะดีขึ้นเป็นลำดับเนอะหลังจากนั้นสุขภาพเราจะค่อยๆดีขึ้นเรื่อยๆ แล้วพอสุขภาพดีนะ ทุกอย่างในชีวิตมันดีหมด ปกติไบโอซินราคากล่องละ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ บาท พิเศษเพียงบอกโค้ด KanClub จะได้รับส่วนลดเหลือกระปุกละ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท โทรไปที่ ศูนย์ สอง สอง เจ็ด ห้า สอง สอง สาม สอง หรือ ไลน์ แอท ไบโอซิน ทิพยประกันภัย GoPro by Aqua Pro Thailand Oasis Spa Thailand สายการบินบางกอกแอร์เวย์ส Asia's Boutique Airline
โอ้โหพูดถึงเกาะพะงันเนี้ยกิจกรรมจะเยอะมากค่ะหนึ่งในกิจกรรมที่น่าสนใจนี้เราปรึกษากับน้องๆที่ reception แล้วเนาะเนี่ยที่ที่ Vannee นี่แหละเขาบอกอุ้ยมีอันนึงที่น่าสนใจก็คือ เอ ที วี ไปตาม route ของที่ที่เขาดีไซน์ซึ่ง route เนี้ยเรายังไม่รู้ว่าเขาจะพาไปไหนบ้างนะเดี๋ยวต้องรอดูว่าเขาพาไปที่ไหนบ้างก็จากโรงแรมนะคะจากที่ Vannee Golden Sands เราก็ มีน้องที่ที่สปีดเนี่ยเขาก็ไปรับจากโรงแรมเลยเรานั่งรถมาประมาณยี่สิบนาทีนะเราก็ขึ้นเขามาขึ้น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 มาถึงตรงนี้นะคะซึ่งอยู่บนเขาเหมือนกันตรงนี้เป็นเหมือนแบบจุดสตาร์ทของของ เอ ที วี ซึ่งมีรถอยู่เต็มเลยเนาะก็ พร้อมที่จะเดินทางค่ะแต่เดี๋ยวมีน้องๆทีมงานไปกับเราด้วยเนาะก็จริงๆทริปเนี้ยเป็นทริปแบบประมาณชั่วโมงครึ่งเขาก็จะผ่านสวนผ่านจุดชมวิวซึ่งสวยงามแต่เสียอย่างเดียววันนี้อากาศมันแบบมันตุ่ยๆนิดนึงนะมันไม่แบบ แดดเหมือนเมื่อวานอะไรอย่างงี้ จากตรงจุดออกสตาร์ทเนอะมาได้สัก สิบกว่านาทีเนาะเราว่าเนาะมาถึงจุดแรกค่ะจริงๆผ่านป่าสวยมากตะกี้นี่นี่จุดแรกสวนป้าเล็กนี่ สวนนี้เขามีอันนี้อะไรนะจอ
แก้วมะกอก
แก้วมังกรคือสวนป้าเล็กมีแก้วมังกรแล้วมีอะไรอีกนะ
มีทุเรียน ตอนนี้ก็ทุเรียน
ทุเรียน มะม่วง
มะม่วง มะม่วงยังไม่มี <chuckles> ยังไม่ออกใช่ค่ะ
อืม แต่ยังไม่ออก ยังไม่ออกเออก็ถือว่าเป็นจุดแรกถูกไหมที่เวลาเขาเออเขาเรียกอะไรนะขับผ่านตรงนี้แต่ว่า
ใช่ค่ะ
จุดสิ้นสุดยังไม่ถึงเราต้องไปต่อ
ยังไม่ยังไม่ถึงไปต่อประมาณ
ไปต่อ
ยี่สิบสิบห้านาทีค่ะ
สิบห้านาทีอ่ะนั่งต่อแต่ฉันนั่งสบายเพราะว่าจ่อขับ
ตอนนี้ก็ กินแก้วมะกอกสดๆละกัน
ไม่แล้วสวนป้าเล็กเขาให้ไอ้นี่เลยเหรอ
<laughs> ค่ะให้ค่ะให้ค่ะ
เหรอ โอเค
มีผลไม้ทุกอย่างค่ะ
อ่า คือสวนป้าเล็กเป็นสวนผลไม
มีส่วนผล้ไม้
เออซึ่งเวลาแขกขับมาอย่างนี้เขาก็ให้ให้เก็บกินได้เลยเหรอ
กินได้เลยค่ะ ให้กินได้เลยค่ะ
ฮะ
ใจดี
อ๋อใจดีเนาะอ่ะไปนั้นเดี๋ยวเราไปกันต่อ
เราไปกันต่อค่ะ
ไป อ่ะเรามาถึงแล้วเนาะใช่ก็จ่อซิ่งมากแบบบิด
เรามาถึงแล้วค่ะ <chuckles>
ฉันนึกในใจฉันขับมาเองนะฉันแบบไม่ไหวแล้วนี่จ่อแบบว่าชินทางมากนางก็รู้ทางอ่ะ
ขับสนุกมาก
เออเมื่อกี้ถามว่าเคยมีลูกค้ามาแล้วแบบไม่ได้ไหมอะไรเงี้ยก็มีเพราะว่าทางมันค่อนข้าง
<chuckles> เราก็เป็นไกด์แล้วก็ไปช่วยลูกค้าดูแล
สมบุกสม ใช่
take care ลูกค้า
ใช่แต่ถ้าใครคิดว่าขับไม่ไหวนะคะเขาก็จะมี
สนุกความสนุกค่ะ
มีทีม
<chuckles>
มีทีมคอยอย่างเงี้ยจ่อก็จะคอยขับให้อะไรให้แต่เรามาถึง
ถ้าขับเสร็จแล้วเดี๋ยวไปนวด <chuckles> นวด
ไปนวดอันนี้เรียกจุดชมวิวอะไรจ่อ
อันนี้ตรงเอ่อก้อนหินหิน
กองหิน
หิน
จ่อจ่อเรียกแค่กองหิน
<chuckles> หินหินที่ว่าสูงมากสวยมากมันมันแบบมันธรรมชาติสวยอ่ะ
จุดชมวิวกองหิน เออ ธรรมชาติแต่ว่าลมแรงนิดนึงเดี๋ยวเรารอให้ลมแผ่วๆแล้วเราค่อย
ลมมันแรงนิดนึงแล้วมันจะมี
ค่อยขึ้นไป
มันจะมีอีวิวหนึ่งก็ต้นไม้สวยๆใช่ค่ะต้นไม้ที่
อ๋อมีวิวนู้นด้วยแล้วก็ขึ้นไปตรงนี้
ใช่เราเราขึ้นไปฝั่งนู้นได้
อ๋อ อ่ะโอเค
เรามันจะมีสามวิวนะคะ
สามวิวคือ
สามวิว
หนึ่งตรงนี้
สามค่ะสามวิวที่มันไม่เหมือนกันนะคะ
อ่าอ่าหนึ่งวิวสองวิวสามวิวอ่ะไปเราไปวิวนี้ก่อนละกันไปไปดูตรงนี้
หนึ่งวิวสองวิวสามวิว เราไปวิว วิวทะเลแล้วกัน <chuckles> ก็ก็มองมองเห็นเกาะสมุย
สวย ไหนเกาะสมุย
โน่นนเกาะสมุยค่ะ
อันนั้นเหรอ
มองเห็นใช่ค่ะอันนั้นเกาะสมุย
อ๋อโอเค
อันนั้นก็เป็นใต้เสด็จ
อุทยาน
อุทยานใช่ค่ะอุทยานใต้เสด็จ
อุทยาน แล้วเกาะนั้นน่ะเกาะนั้นน่ะ
เกาะไม่มีกรอบค่ะ
ตาไม่ดี
<chuckles>
เนี่ยเกาะอยู่ตรงนี้ยังมองไม่เห็นเลยอ่ะตาไม่ดี
ดาวมี ก็ <chuckles> อืมนั่นก็ก็เล็กๆอันนั้นก็ผ่านไปมันม
จ่อจ่อไม่รับมุกเลยอ่ะแบบเนี้ยเกาะอะไรอะไรอย่างเงี้ยเธอต้องตอบว่าเกาะผู้ชา
ี เออผู้ชาย <laughs> ผู้ชายเยอะ <chuckles>
ย เคยเปล่า เคยเกาะผู้ชายเปล่า
ใช่ค่ะกรอบค่ะ <laughs>
ว้าย เกาะก่อน จอ จอพาเรามาอะไรวะเนี่ยชัว ลมแรงมาก จอบอกเมื่อเช้ามาใช่ไหม
เมื่อเช้ามาแล้วค่ะสิบโมงค่ะแต่ไม่มีลมเลยใช่ค่ะอากาศสว่างมาก
เป็นอย่างนี้ไหม ไม่มีลม โอ้โห
สดใสสวยมากเลยอ่ะ
สดใสสดใสแล้วตอนนี้เป็นไง
<chuckles> ตอนนี้
ตอนนี้ต้องเกาะ
ลมแรงยิงไม่ไหวเลยอ่ะ
ลมแรงแบบประคองตัวไม่ได้ต้องเกาะ
อืม
คือกลัวเอาจริงๆกลัวลมหอบนะ
ลมหอใช่
เอ อพี่ว่าความแรงของลมมันหอบเลยเลยแต่ว่าตรงนี้ถ้าไม่ถ้าปกติคือเป็นจุดชมวิวที่สวยเนาะ
สวยมากยิ่งสวยถ้าอากาศมันดี
ใช่ มันจะมีโขดหิน
สวย ใจของอาทิตย์
ใหญ่ๆอะไรอย่างเงี้ยเออ
ใหญ่ๆแล้วก็มีวิว
ใช
สู่ ง
แล้วมองเห็นวิวรอบด้านเลยถ้าใครอยากจะสนุกสนานแบบนี้ติดต่อที่
เห็น
Vannee เพื่อมาจอยกับ Speed Tour
สปีดทัวร์ค่ะ
เนาะอ่าเพราะว่าเขาดีลกันอยู่ระหว่าง Vannee กับ Speed Tour
อากาศดูแล take care ดีมาก
ใช่อืมมีแบบพาไปกินผลมงผลไม้อะไรอย่างงี้
ขอให้ผู้ชายหล่อๆนะคะ
อุ้ยตาย ไปงั้นเราลงกันก่อน
ให้ผู้ชายหล่อๆกับพี่อยู่นะคะ
โอ้ยไปลงกันดีกว่าไป พูดถึงเรื่องอาหารการกินนะคะสำหรับใครที่มาพักผ่อนที่ Vannee เนี่ยก็ต้องบอกว่าเขามีร้านอาหารข้างในของตัวเองนะคะถ้าสมมติว่าใครอยากจะแบบเออวันนี้ขี้เกียจออกไปข้างนอกเนาะวันนี้ขี้เกียจเดินไปที่อื่นหรือว่าวันนี้อยากจะเปลี่ยนบรรยากาศกินข้างนอกแล้วลองมากินในโรงแรมดูบ้าง จริงๆสามมื้อสามารถใช้ชีวิตกินอาหารที่นี่ได้หมดเลยค่ะเพราะว่าเขาก็จะมีห้องอาหารซึ่งในเมนูเนี่ยก็จะมีทั้งเมนูเครื่องดื่มของหวานของคาวของคาวเนี่ยก็จะมีทั้งตะวันตกทั้งไทยเลยนะคะอย่างไทยเนี่ยเราลองมาหมดแล้วผัดกะเพราต้มยำมื้อนี้เราก็แบบว่าแซลมอนมีริบอายมีโอ้ยที่เราลองไปแล้วหลายอย่างแล้วนะเนี่ยสปาเกตตี้เมื่อวานลองเนาะมีปลาหมงปลาหมึกหลายอย่างเลยค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็สำหรับใครมาก็ใช้บริการที่นี่ได้เนาะห้องอาหารเขาก็แบบนี้เลยค่ะซึ่งอาหารเช้าเนี่ยไลน์บุฟเฟ่ก็จะอยู่มุมนู้นเลยก็จะมี egg station มีชีสเชิร์สอะไรอย่างเงี้ยก็ครบเครื่องอยู่ก็สามารถใช้บริการที่นี่ได้ค่ะ เป็นอีกรีสอร์ทหนึ่งบนเกาะพะงันค่ะที่ถือว่า เหนือความคาดการณ์เนาะตอนแรกตอนที่เรารู้ว่าต้องมาถ่ายที่เนี่ยเราก็แบบ จะยังไงนะอะไรเงี้ยพอไม่ใช่โรงแรม chain เราจะ question นิดนึงนะเรา question แทนคุณผู้ชมนะคะสำหรับคนที่ติดตาม Awaycation มารู้ว่าเราอ่ะมักจะคัดสรรใช่ไหมโรงแรมที่แบบเออน่าพักอะไรอย่างเงี้ยแต่พอมาถึงจริงๆ Vannee Golden Sands คือแบบว่า ว้าว ว้าวกว่าที่คิด มุมต่างๆอะไรอย่างเงี้ยโดยเฉพาะสระน้ำคือจุดเด่นเลยนะคะ เห็นไหมข้างหลังเราเนี่ย คือแบบสระน้ำเป็นสี่ชั้นเป็น layer ไป ซึ่งเอาจริงๆแขกเยอะไหม จากจำนวนห้องอ่ะแขกเขาต่อให้แขกเต็มนะสี่สระนี่คือหลวมๆเลยอะไรอย่างเงี้ยแล้วยิ่งวันแดดดีแบบนี้นะโอ้โห เราจะเห็นความมีชีวิตชีวาเนี่ย มองไปเราจะเห็นทุกคนแบบมานอนแบบอาบแดดแล้วก็แบบมี activity คือนอนคุยกันอะไรอย่างเงี้ยมันมีชีวิตชีวา มันคือโรงแรมแบบเออมีชีวิตชีวาอะไรอย่างเงี้ยเนาะซึ่งสำหรับใครที่จะมางาน full moon ที่เกาะพะงันนะคะ ก็บอกเลยว่าโรงแรมนี้เหมาะค่ะ เดินไม่ถึง สิบ นาทีจากจุดที่จัดงานเนาะก็ถึงแล้วจากโรงแรมนี้ ก็ถ้าเทียบกับหลาย ๆ โรงแรมบนเกาะพะงันเนี้ยคุณก็ถือว่าเราว่าอยู่ในพิกัดที่ใกล้เนาะเพราะบางคนถ้าไปนอนโรงแรมอื่นนะ คุณต้องเหมาเรือมาหน้าหาดริ้นเหมารถมาหน้าหาดริ้นกลายเป็นไกลไปอีกแต่อันเนี้ยเดินได้ค่ะ แล้วหาดริ้นตอนกลางคืนเนี่ยถ้ากดต่อให้แบบไม่มีงาน full moon เนี้ยคุณไปเดินสำรวจได้ มันก็จะมีของกินมีร้านอาหาร มีร้านขายของอะไรเงี้ยที่ที่แบบมีชีวิตชีวา แต่ถ้าเป็นคืน full moon ปุ๊บ ทุกอย่างก็จะแบบว่าเออเออสว่างไสวเนาะก็ลองดูนะคะสำหรับใครที่จะมาแล้วก็ถ้ามาเนาะ activity ของเขาอย่างหนึ่งคือที่เป็น partner เขาก็คือ Speed นะคะเป็น เอ ที วี ที่โอ้โหลัดเลาะขึ้นไปบนภูเขาสนุกมากค่ะ สนุกดีอะเราว่าเนาะมีแวะสวนผลไม้เอ่ยมีเอ่อไปถึงจุดชมวิวเมื่อตอนที่ขึ้นไปมันลมแรงนิดนึงแต่เราเชื่อว่าถ้าแบบลมไม่แรงมากนะมันจะแบบสวยมากๆเลยค่ะ ข้างบนนั้นก็อยากให้ใครที่เผื่อมาเกาะพะงันเนาะก็ลองเลือกมาที่ Vannee Golden Sands ค่ะ ลองลองเปลี่ยนบรรยากาศดูเนาะแล้วหน้าหาดก็สวยอย่างที่เห็นเลยเนาะบ้านเบิ้ลเป็นแนวนอร์ดิกนะคะ อย่างที่บอกไปเมื่อต้นรายการ เอาเป็นว่าอย่าลืมบอกเราด้วยนะคะ ว่าที่ไหนน่าพักน่าเที่ยวเดี๋ยว Awaycation ไปสำรวจให้ค่ะสำหรับวันนี้ลาคุณผู้ชมไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ